Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เรากลับมาอยู่กับคลิปสอนเล่นทุกตัวละครนะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมากับคลิปของตัวละครที่ชื่ออ่ามีชื่อว่า Valkyrie นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครฝั่ง Defender นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าอ่า Valkyrie เนี่ยมีอุปกรณ์หรือว่าปืนอะไรกันบ้าง ก็เราไปรับชมกันได้เลยครับผมอ่าโดยที่ gadget ของ Valkyrie เนี่ยจะมีชื่อว่า Black Eye นะครับ หรือว่าอ่ากล้องที่สามารถติดตรงไหนของ map ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อดาดฟ้า อันนี้ผมไม่แนะนำนะเพราะว่ามันปรับใหม่เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะเอ่อมุมเพดาน เอ่อใต้โต๊ะหรือว่าจะปาไปตรงไหนของ map ก็ได้นะครับ แล้วก็เอ่อปาในมุมที่มันมืดๆนะอันนี้ผมแนะนำนะ ก็ เป็นกล้อง สาม อันที่ปาไปแปะ ก็ใช้ดูกล้องเหมือนกล้องธรรมดาทั่วไปแล้ว แต่สามารถหมุนได้ร้อยสามร้อยหกสิบองศานะครับ ก็ เอ่อถือว่าดีนะ กล้องตัวนี้ดีมาก
Camera in position. New feed active. Cam position.
อ่ะในส่วนของปืนนะครับก็จะมีปืนที่มี สอง กระบอกนะครับก็คือกระบอกแรกคือ เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับหรือว่า Submachine Gun ปืนนี้ค่อนข้างจะเสถียรนะครับยิงมั่นเออแม่นแม่นนะครับแม่นแล้วก็ยิงสนุกมากนะผมแนะนำปืนนี้ปืนสำหรับคนที่อยากเล่นแบบ เอ่อเฝ้าซ้ายนะแล้วก็ไปล้มนิดหน่อยก็โอเคนะปืนนี้
Friendly remaining. The bomb defuser has been successfully deployed. Op four, last operator standing. Located the defuser. Destroy it.
อ่ะต่อไปเป็นปืนลูกซองนะครับอ่า เอส พี เอ เอส สิบสอง นะปืน Semi Auto Shotgun นะปืนนี้ยิงสนุกนะผมชอบผมเอ่อ enjoy ครับปืนนี้ อ่ามาในส่วนของปืนพกก็มีปืนกระบอกเดียวเหมือนกับของ Blackbeard นะก็เป็น Desert Eagle นะก็เป็น ดี ห้าสิบ นะปืน อ่าจุดห้าศูนย์นะครับอืมปืน Desert Eagle แหละปืนเดียวกัน ในส่วนของ gadget อันที่สามนะในกระเป๋าก็จะมีเป็น สอง อันนะก็จะมี Impact Grenade นะครับแล้วก็อีกอันก็คือ ซี โฟร์ นะอันนี้ combo กับการเล่นกล้องได้นะผมเห็นคนเล่นบ่อยแล้วก็ผมก็เล่นบ่อยนะก็ ไปลองกันได้นะครับก็คือดูกล้องโยน ซี โฟร์ ขึ้นมาตู้มหายนะครับแค่นั้นแหละในส่วนของตัวละคร Valkyrie เนี่ยผมจะแนะนำว่าปากล้องในที่จุดที่มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับก็คือข้างบนเลยหรือว่าจุดที่มันมองยากอย่างเช่นหลอดไฟอย่างเงี้ยไปปาใส่ได้นะมันจะสะท้อนแสงมองยากนะแล้วก็อีกอย่างนึงคืออย่าปาออกไปนอกฉากนะมันปาแล้วมันใช้ไม่ได้นะก็คือมันยังใช้ได้แหละในสิบวิแรกนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยกล้องคุณจะ error นะครับมันไม่สามารถใช้การได้ต่อไปนะครับก็เขาปรับมาแล้วนะกลัวพวกแบบ run out แล้วก็ spawn peek นะครับก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวละครถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าเป็นตัวละคร ตัวอะไรนะก็เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผมอันในตัวละครถัดไปเนี่ยจะมีชื่อว่า Capitão นะครับเดี๋ยวผมจะพามาเล่นในตอนหน้านะว่า Capitão เนี่ยเขาเล่นยังไงหรือว่า เล่นยากหรือว่ามีอุปกรณ์ที่ใช้งานยังไงก็ รอติดตามชมได้ในตอนหน้านะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีการเล่น Valkyrie ประมาณนี้นะแล้วก็การใช้ gadget ที่ค่อนข้างจะง่ายนะง่ายสุดในอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับในโอเปอเรเตอร์หลายๆตัวนะก็ ไปลองเล่นกันได้นะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรมากนะมีแค่นี้แหละก็ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในตอนหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย